ชาธนาวิทย์ค่ะ
ปัญหาชีวิต
มีเด็กสองคนค่ะ
มีติดขัดอะไรคะสุขภาพ
สุขภาพปวดคอ
ปวดท้องน้อย
สุขภาพไม่ดีใช่ไหม
สุขภาพไม่ดีปวดท้องน้อยค่ะ
ใช่ ยี่ แล้วก็
ปวดท้องน้อยมากี่ปี
หลายอะค่ะแต่ไปตรวจแล้ว
สิบ สิบสิบปีขึ้นค่ะ
ตรวจแล้วไม่เจออะไรค่ะ
ปวดท้องน้อยมาสิบปีแล้ว
ตรวจตรวจแล้วไม่เจออะไร
ตรวจแล้วไม่เจออะไร
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว
แล้ว
ปัญหาอย่างอื่นมีไหมเงินงาน
ก็ทำงานรับราชการค่ะ
รับราชการก็ไม่มี
ติดขัด
ไม่
ปัญหาเรื่องงานเงินก็เท่าเดิมคงที่
ไม่มีปัญหาเงิน
ก็เท่าเดิม
ครอบครัวมีปัญหาไหม
ไม่ค่ะ
ครอบครัวโอเคมีแต่สุขภาพปวดท้องอย่างเดียวสิบปีมาแล้ว
ค่ะ
มีเรื่องเด็กกี่คน
สองค่ะ
สองคนสองแท้งใช่ไหม
ค่ะ
กุมารมีไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
กุมารไม่มีขันไม่มี
กุมารมีขันไหม
ไม่มี
มีแม่เรือสิเอเรือ
ขันไม่มีแต่ว่ามีเรือเรืออะไรคะ
เศรษฐีเรือทองค่ะ
เศรษฐีเรือทองค่ะเศรษฐีเรือทอง
อ๋อไปเอาเรือมา
จ้ะ
อ๋อ
ตอนนั้นขายของแล้วก็ไปรับเรือมาแต่หยุดขายแล้วก็เลยเอาไป
เอาเอาไปคืนแล้วค่ะ
เศรษฐีเรือทอง
ค่ะ
เอาไปคืนแล้ว
อ้าวกุมารไม่มีขันไม่มี
ค่ะ
ครอบครัวไม่มีศักดิ์ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ้าวมีแท้งสองคน
ค่ะ
ท่านเทวดาปวดท้องน้อยมาสิบปี วิญญาณเด็กสองคนอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ดวงวิญญาณเด็กเลยนั่นแหละหนอ ส่วนเรือไม่มีอะไรพอ
เรือไม่
นั่นแหละหนอไม่เห็นมีอะไร
เรือตัดทิ้งไปทุกอย่างตัดทิ้งไปคราวนี้ก็เหลือเด็กสองคน จะแก้ไขให้เขาหรือเปล่า
แก้ไขไหมคะแม่
แก้
แก้ไขให้เขาต้องใช้เวลากี่วันท่านเทวดา
นะ ก่อนก่อนเมษา
สามสิบแหละท่านเอ๋ย เด็กนั่นเลยนั่นแหละหนอ หญิงหรือชายกันเล่าพอ
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ชายและหญิงแหละท่านเอ๋ย
หนึ่งชายหนึ่งหญิง
ค่ะหลวงตา
อ้าว
แต่หนูก็ทำบุญ
เธอเป็นลูกเขาเลยชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอคะ
จ้ะ
ชื่อเด็กดีค่ะ
เด็กดีเด็ก
หญิงใช่ไหม
ค่ะ
หญิงเด็กดีอ้าว
แต่ผู้ชายก็เป็นชายดีค่ะ
ชายดีค่ะ
ชายดี อ้าวเด็กชายดี
หญิงดีกับชายดีค่ะ
เอาตกลงหญิงใช่ไหม
ค่ะ
หญิงดีกับชายดี
หญิงดีกับชายดีอ้าว
จะทำตัวให้เป็นคนดี
เพราะว่าหนูก็ไปปฏิบัติอยู่
กินอะไรเลย
กินแต่ของดีดี
กินแต่ของดีๆเช่น
หนู ไม่ไปปฏิบัติอยู่เรื่อยเลยค่ะได้แล้ว
ใช่เหรอคะ ของดีๆใช่ไหมคะหลวงตาของดีๆก็จะต้องของแพงๆข้าวขาหมู
อ๋อข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูอ้าวบอกรายการไป
ไก่เค เอฟ ซี
ค่ะ เค เอฟซี
ของดี
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะพิซซ่าอย่างเงี้ยของดี
อ้าว
ค่ะ
พูดไปพูดไป
ค่ะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้องกินก๋วยเตี๋ยวในห้าง
อ้าวพูดไป
เพราะมันของด
ก๋วยเตี๋ยวในห้าง
ี
ก๋วยเตี๋ยวในห้างด้วยค่ะ ขนมน้ำไหมคะ แล้วรอหลวงพ่อ
หนมน้ำมาว่าไป
เดี๋ยวน้องก็ต้องของดี
เซเว่นเซเว่นเซเว่น เซเว่น
ของดีไหมคะเซเว่น
ไม่รู้แหละมันมีเยอะอ่ะ
มันมีเยอะ
เขาก็ซื้อได้ง่ายไงไปหาที่อื่นมันไม่ได้ไม่กี่อย่างหรอก เพราะฉะนั้นมันก็มีครบแล้วก็ซื้อซื้อไป
ได้ค่ะถ้าเป็นของดี
อ่าก็เขาเขาก็มีมาตรฐานเขาพอสมควรนั่นแหละ ตามนี้
ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็เอาแต่ของดีๆ
เช่น
ชุดสูทไปเลยแต่ว่าเมืองไทยมันร้อนนะหลอนตานะ ใส่ชุดสูทมันร้อนทำไงดีอ่ะ
เสื้อผ้า
จะเอาชุดสูทแต่มันร้อนจะทำยังไงดีคะ
ไม่ต้องเอาชุดสูทเราเอาเสื้อธรรมดานี่แหละ
แต่หนูไม่เอาลายดอกนะมันของไม่ดี
อ่าอ่า อ่าธรรมดา
แต่เอาเสื้อของดีๆเสื้อยืดดีๆลายการ์ตูนดีๆ
เอาเสื้อยืดก็แล้วกัน แล้วก็ไปชุดซื้อของเขาดีๆหน่อยแล้วกันตามนี้ชายหญิงห้าขวบปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไร
เอารองเท้าเลยนะหลวงตา
อ่าครบชุดอ่ะครบชุดเร็ว
รองเท้าแบบดีๆนะคะ
อ่าอ่าอ่าซื้อแบบดีๆแล้วกันเน้นของดี อ้าว
เพราะจะเป็นคนดี
อ่าดีมากปล่อยอะไรปล่อยสัตว์อะไร
บริษัทค่ะ
ว่าไป
บริษัทดีๆ
อ่าปล่อยปลาปล่อยปล่อยปลาหมอตามนี้สองอย่าง
หนูยังไม่ได้บอกเลยว่าปลาหมอ
เอาปลาอะไรอ่ะ
ปลาไหล
มันมีแค่นี้แหละมันไม่มีอย่างอื่นแล้วไปหาอย่างอื่นมือ
แค่นี้เหรอคะหลวงตา
ใช่ไม่มีอย่างอื่นขายหรอก
เหรอ
เดี๋ยวก็ไม่
เอาปลาไหลสิบตัว
ปลาไหลสิบตัว
อ่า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 
หอยขมสามโลพอแล้วค่ะ
หอยขมสามโลค่ะ
อ่าดีมากสังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทานดีๆ
อ่าไปหาของดีๆเขาแล้วกันอ้าว
แล้ว
ทำเมื่อไหร่
ก็ได้ไปเกิดที่ดีๆ
อ่าจดไว้เกิดดีๆ
ก่อนเมษาภายในมีนาใช่ไหม
ก่อนเมษามาตั้งแต่เมษก่อนอ่า
อ่าก่อนเมษามา
ค่ะ
ภายในภายในเมษาค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อ ค่ะ
อ่าภายในเมษาเริ่มงานตามนี้ไปได้จบ
หลวง หลวงพ่อ หลวงพ่อคะหนูถามอีกก็คือหนูจะขอแบ่งได้ไหมคะ
เอาเลยนะ
อยากจะขอแบ่งการบวชได้ไหมคะ
แบ่ง
ไม่ได้ไปเลยดีกว่าทีเดียว
ถ้า
ไปที่ดี
ถ้าถ้าให้ <laughs> ไม่ใช่ค่ะถ้าไม่งั้นหนูจะให้แฟน
เรียบร้อยทุกอย่าง
ไม่เราต้องแม่ต้องไปจัดสรร
มันเกือบจะดีแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่า
ได้ได้
คือเขาเขาไม่
ไม่ได้ทีเดียวเลยดีกว่าจบจบไป
ได้ค่ะ
อย่างทุกอย่างยอมรับทุกอย่างเลยอะไรก็ไม่
ค่ะ
ได้ค่ะ
ยาก
และหนูถาม
อ่าอ่าอ่าได้ดีแล้วปานนี้
ติดขัดเรื่องที่หนูจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่แต่ไม่ได้ทำสักทีติดขัดอะไรปะคะ
เขาทำบุญขึ้นบ้านใหม่แต่ติดขัดไม่ได้ทำสักทีใช่น้องเกี่ยวไหม
เกี่ยวหมดอะเกี่ยวหมดอะเกี่ยวหมดทุกอย่างใช่ไหม
อย่างอ่ะ
ง่ายๆ เธอติดขัด
หนูไม่ไปเกิดในชาตินี้ก็ไม่ได้ขึ้นหรอกบ้านใหม่อ่ะ
อ่าไปไปไปตามนี้เราไปคิดเลยชีวิตเรามีนะไม่ได้ไปคิดอะไรเลยเคลียร์เรื่องเด็กไปก่อนแล้วก็มาถาม
ค่ะ
พวกนี้เขาขัดขวางทุกอย่างเข้าใจเปล่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าไปได้